หลังหินหลังหิน
มาอยู่หลังบ้าน
มอสเอามอสเอา
พี่ก๊อฟตัวทางขวามาตัวหนึ่งที่แอบมา
อ๋อมียิงมียิง
Holographic decoys released.
มอสขึ้นเขาก่อนมอส
The airdrop is coming.
ตัวยิงหลังพี่เมื่อกี้
นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัว
เอาตัวแหลมก่อนพี่เอาเก็บตัว
โดนระเบิดโดน
Almost ready.
เก็บตัวก่อนพี่ นี่ข้างหน้าใครอ่ะ
ตั้งป้อมรอ
ไปไหนแล้ว
Enemy down. Enemy eliminated.
โอ้ยรอสไนนะ
Changing mag!
ใช่ไหมเสียงสไนว่าใคร
สไนอยู่
ยิงอ่ะ
Holographic decoys released.
สไนมันอยู่ตรงสะพาน
Location exposed.
เอาสเกลมาละ
The safe zone is collapsing.
มันมีไอตัวขับรถจอดไปทางซ้ายนี่ตัวหนึ่งนะพี่
ตรงนี้โดนตัวหนึ่งตัวแม่ชี
ระวังทาง 260
เอาตัวซ้ายนี่ก่อนพี่ปะ
ทาง
ตัวซ้ายวิ่ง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 ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปข้างหน้าแล้ว
วิ่ง วิ่งไปริมน้ำแล้วพี่
เดี๋ยวแล้วฮะ
อ๋อโดนหัวตัวหนึ่ง ตัวนี้โดนหัวตัวหนึ่ง
Holographic
เจ็บโหลดแล้วนะ
หน้าพี่ก๊อฟแบบเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว
Cover me. Reloading.
ผมสู้ไม่ได้หรอกพี่ปืนระยะไม่ได้ พี่ไฮเพิ่งนะพี่กำลังเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดคลาสให้แป๊บนึงพี่ รู้ไหมเขาจะใช้พยาบาลอ่ะ
เขาอยู่หน้าพี่อ่ะเขายิงล่วงได้แต่ว่าเขาชุบได้แล้วอ่ะดิประเด็นอ่ะ
เปิดเอา แล้วนะผมเปิดคลาสแล้ว
อยู่หน้าพี่นะสองตัวหรือสามตัวนี่แหละ โอ้กระตุกจังเลย
เฮียกระตุก นี่นะกอผมแตกกอผมแตกนะพี่
สาหัสแล้วหน้าต้นไม้มอส
พี่อย่าเข้าไป
อย่าเพิ่งเอาไปพ่อหมอใจเย็น
มอสเข้าไปลึกเกิน
อย่าเพิ่งพี่ก๊อฟเพิ่งเข้า
เดี๋ยวตัวเดียวแล้วพี่
ตี
พี่ก๊อฟพี่จะรอผมก่อน
ตรงผมอะ
Terminal is
ไม่ควัน
อย่าเพิ่ง
almost ready. Holographic decoys released.
เอาพวกก่อน
วิ่งวิ่งไปใต้สะพานแล้วพี่
เขาเล่นควันเขาเล่นควัน
ใต้สะพาน ใช่อยู่ใต้สะพานนะพี่
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปวงจะบีบแล้ววงบีบแล้ว ไม่ต้องไปไล่เขา
ตีถอยมาตี
เขายิงนี่ว่ะพี่
ตีถอย มา
The safe zone is collapsing.
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เขาไปเจออีกที่หนึ่งตรงนั้นพี่เขาไปเจออีกที่
เฮ้ย
คุณสโน
หนึ่งตรงนั้น
สโนมาสโนมาพี่
ข้ามมา
หมอที่เขาไปช่วยเลยเอา AR หน่อย
Reloading.
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
The airdrop is coming.
ไปยิงตัวไกลก่อน
Holographic decoys released.
โลบ้าพี่ยิงตัวไกลก่อน มีสไนด์สองนะพี่ ไม่ตัว
พ่อคุมไอตัวพ่อคุมเจ็บวิ่งขึ้นเขาไปแล้ว
ไปน้ำ
Airdrop has been delivered.
Jump in.
โอ้โหชิบหายเลย
Airdrop has been delivered.
ไม่รู้เล่นไหนต้องระวัง
เอาข้างหลังนี่ก่อนไหมพี่ตัวเดียวเอง
ไม่มี
ในบ้าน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  ออกไปหลังบ้านแล้วนะ
ไม่ยังอยู่ข้างในพี่ ยังอยู่ข้างในยังอยู่ข้างใน
Holographic decoy.
ปาระเบิดยัดเข้าไป
มีสโนว์นะนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ระวังหลังระวังหลังพี่ระวังหลัง
ไอโดนยิงจากตรงนู้นเลยที่300เลย พี่โดน
ใช่เมื่อกี้อยู่อัปเกรดนะพี่สองตัว
อุ้ยบอทหรือเปล่ามอสตาผ่าเปล่า
นี่แหละ
ในมอสลองไปดูใหม่ดิมอสคนจริงเปล่า
บนข้างบนข้างบน
เฮ้ยน่าจะใช่ว่ะ <laughs> น่าจะใช่
Enemy is near.
เอาไง <coughs> ให้พี่ขับฮอไปเลยป่ะ ไว้ก่อน
สองตัวนะกำลังลงไปอัปเกรด
ลองไว้ก่อนก็ได้พี่
เพราะถ้าขับฮอไป
มอสเอาไหมเอาไหมเอาไหมมอสอยู่ไหน
เขารู้นะ
โอ้ยเหี้ยบอดเอ้ย
วะ เฮ้ยเออขี่มอไซค์มาว่ะ ใช่น่าจะใช่มอสน่าจะใช่น่าจะใช่มอส
บอทเปิดจุดแล้ว
นานไม่ออกวะ
ผมขับฮอไป
บนพี่ตีข้าง
เฮ้ยอยู่บนหัว
สนับสนุนเลยนะ
บนข้างบน
มอสอยู่บนหัว
พี่ขับฮอไปช่วยนะ
โอ้แลมโบ้พี่แลมโบ้แลมโบ้ แลมโบ้แลมโบ้
เลย
อยู่
ซ้ายมือกลางวง
บนเขาพี่
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
พยาบาล
โดนระเบิดผมอยู่นะ
สองตัวเป็นพยาบาล
หน้าไหนหน้าไหน พี่ลงมานี่แล้วมอส มอสใจเย็นมอสใจเย็นด้วยไอ้ที่มันบวกเขาอยู่สูงกว่าเรา
Holographic
ให้เขาดิ่งลงมาหาเราก่อน เราถึงจะสัวก็ได้
เขาอยู่ข้างบนนี่
มอสเอามอส
มีแล้วพี่ตี
ตัวหนึ่งแล้วพี่
มันตัวนั้นเจ็บแล้ว ไม่ตายด้วยนะโอ้โหยิงไป3-4 นัด
ยังน็อกอยู่นะยังน็อกอยู่
มานะมาแล้วนะ
ฮอบินมาหาระวังนะเขาไม่เก็บเพื่อนวะพี่
ร่อนร่อนร่อน
ลงแล้วลงแล้วตัวเดียว
เอาก่อน
ลงร่อนลง
ตัวเดียวย้อนกลับย้อนกลับ
พี่เอาก่อน
ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์
เฮ้ย
เฮ้ยโดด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 
เฮ้ยรอ
ลง
อยู่นี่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 
Enemy is near.
อยู่ในเอาโพส
สไนสไน
ออกไปแล้วพี่ออกไปแล้วออกไปแล้ว
Airdrop.
The airdrop is coming.
เขาบินล่อเขาบินล่อ เขาบินล่อให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อยู่หน้าพี่นี่
หน้าผมหน้าผม
Holographic.
ใช่แค่ skill
Airdrop has been delivered.
ไม่เขาหนีไปแล้วพี่แต่เราไปเก็บโหลดก่อนเถอะ โหลดบนเขาเนี่ยย้อนกลับมาไหม
อยู่ไหนนี่พี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
โอ้โห
อย่า JK
ไอหมาเลยก็ตาย
เก็บโหลดเขาไม่ได้ปืนโหลดเขาอ่ะ
เจอหมา
เขาใช้ปืนโหลดอะไรอ่ะลองดูดิ
JK พี่
มาเก็บโหลดก่อนพี่ เก็บไหม
ไปแล้วไปแล้ว
มาวิ่งนะพี่มาวิ่ง
กระเป๋าเต็ม
นั่นไง
คุณชิบหายเลย
ไม่ได้ถือสไน
อ๋ออยู่บนเขาอยู่บนเขาพี่อยู่บนเขา
อ๋ออยู่บนเขา
เฮ้ยเขามาบุกมาแล้วนะมาแล้วนะ
ออกมา
ถอยก่อนก็ได้พี่
โอ้ยแต่สไตล์
กูเชื่อโดนอีก โดนระเบิดเขาอีก เขาน่าจะมาแหละ ถ้าโดนในซ้ายมัน มาแล้วมาแล้ว
โดนหมาไปแล้วพี่
พี่ air strike ดักพี่ air strike ดักไว้แล้วไม่ให้เขาเข้า
มาผมมาผม
โดนหมาได้ไอ้เขาอ้อมมาทางซ้ายเขาอ้อมมาทางซ้าย
รวม
เขาอ้อมมาทางซ้าย
พอคนแม่ระเบิด
ทางไหนอะพี่ รวม
เชื่อโดนอีกเนี่ยโอ้โหแม่งแม่นเหลือเกิน
ขึ้นไปพี่ก๊อฟซ้ายมีตัวพี่ซ้ายมีตัวซ้ายมีตัวมาทางนี้พี่ก๊อฟ
เยอะเลยนะ
หน้าพี่
มาตัวเนื้อนะ มาแล้วนะมาแล้วนะ
เห็นมันด้านล่างตัวหนึ่ง
เนี่ยอยู่บนหัวพี่อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อยู่บนหัวนี่ ยังไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ซ้ายมือ ตัวขาวตัวขาว
เอาตัวแหลมของพี่ตัวแหลม
Holographic decoys released.
โดนระเบิดโดน
มอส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 ใจเย็นมอสมาฝั่งนี้กันมอส
มอนข้างหน้า
ระวังข้างหน้ามีตัวพี่ข้างหน้าหินนี้มีตัว
เขาใช้ควันนะ
ดูก่อนพี่แอดไลท์
เราเสียเปรียบแม่เราอยู่ข้างล่างนี้เปล่า
ไม่
แต่ไม่เป็นไรหรอกน่าจะไม่เท่าไหร่
วงด้วยแหละ
ขวาก็มีนะพี่นะ ชิดหินนี่ดีกว่าพี่เดี๋ยวผม
เขาเข้าวงไปพี่
อ้อมขวามา
มีเข้าวงไปตัวหนึ่ง
มองขวาไปก่อนพี่
ระวังโดนทนายยิงพี่ก๊อฟ ไปไม่ถึงอ่ะปลาขึ้นไปไม่ถึง
ลงมาแล้ว
โดนระเบิดโดน
ซ้ายซ้ายลงซ้าย
พี่มีซ้ายมาตัว มีซ้ายมาตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ โนบอร์ดมาอยู่ข้างหลัง เอาตัวแหลมก่อน ตัวแหลมข้างหลังก่อน
ตัวแหลมไหนแหลมล่างแหลมบนพี่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
แหลมแหลมหลังแหลมหลัง โดนเขาแตกอยู่นะคนที่ใช้บ้องเหรอพี่ ต้นแหลมฝั่งนู้นมา
หลังโหลดหลังโหลดเจ็บ
ไอ้นี่ตัวแหลมใช่ไหม
โอ้โหยัง
ใช่ใช่อันนี้ตัวแหลม
หน้าผมมีตัวพี่กำลังวิ่งเข้าวงมา
เอาอู้อยู่ข้างอยู่ด้านข้าง
เล่นกับดักเหมือนกัน
ข้างๆตรงหลังโหลด ไอ้หลัง airdrop
ครับพี่เจ็บละข้างบน
ตายตายตัวนี้ตายแล้วใช่ไหมหน้าผมอะ
ยัง
หลังไอ้ดอกตายแล้วใช่ไหม
ครับพี่ตายละตัวนั้นละ เข้ามาละหลังไอ้ดอก
ที่ไหนเรา
โอเค
ไม่โดนเลย